สวัสดีครับ ผมต้อกับรายการ How to Pool อี พี สิบห้า อี พี นี้ผมจะมาแนะนำวิธีการติดตั้ง Heat Pump แบรนด์ AQUARK กันนะครับ ซึ่งเป็นแบรนด์ใหม่ของทาง J ไฟว์ Heat Pump รุ่นนี้มาพร้อมกับการดีไซน์ที่ทันสมัยและลงตัวที่สุดในตอนนี้นะครับ และที่สำคัญสามารถควบคุมการทำงานผ่านแอปพลิเคชันบนมือถือได้ด้วยนะครับ ตรงนี้จะเป็นการติดตั้งที่เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ เดี๋ยวเราย้อนไปดูวิธีการติดตั้งก่อนหน้านั้น และการใช้งานแอปกันนะครับ ขั้นตอนแรก ก่อนอื่นเราต้องเตรียมพื้นที่และฐาน support อุปกรณ์ heat pump โดยจะต้องติดตั้งในพื้นที่ที่อากาศถ่ายเทได้สะดวกนะครับ ขั้นตอนที่สอง วาง heat pump บนฐาน support ที่เตรียมไว้ โดยเว้นระยะห่างจากสิ่งกีดขวางรอบตัวเครื่องอย่างน้อย หกสิบ เซนติเมตร เพื่อการทำงานที่เต็มประสิทธิภาพ ขั้นตอนที่สาม ต่อท่อ พี วี ซี ที่รองรับแรงดัน สิบสามจุดห้า บาร์ ทางน้ำเข้า ทางน้ำออก รวมถึงท่อบายพาส และต่อสายยางระบบน้ำทิ้งจากตัวเครื่องให้เรียบร้อยเวลาที่ตัวเครื่องทำงานจะเกิดการควบแน่น และเกิดหยดน้ำเป็นจำนวนมาก ซึ่งเป็นการทำงานปกตินะครับ ขั้นตอนสุดท้ายเชื่อมต่อสายไฟ Input เข้ากับตัวเครื่อง เพื่อควบคุมการทำงานเปิดปิดของตัวเครื่อง เท่านี้เราก็สามารถใช้งาน Heat Pump แบรนด์ AQUARK ได้แล้วนะครับ หลังจากที่เราทำการติดตั้ง Heat Pump เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการเชื่อมต่อและการใช้งานแอป InverGo กันนะครับ ขั้นตอนแรก ทำการปลดล็อกตัวเครื่อง โดยการกดปุ่ม ล็อกค้างไว้ สาม วินะครับผม แล้ว กดปุ่มเปิดปิดค้างไว้ ห้า วินะครับ เพื่อทำการเปิดสัญญาณ Wi-Fi ที่ตัวเครื่องนะครับผม อ่าครับ หลังจากนั้น เรามาดูที่ตัวแอป InverGo นะครับ ทำการกดไปที่แอป InverGo นะครับ กดที่ Add นะครับผม เขาก็โชว์ขึ้นมาเป็นตัวเครื่องเลยนะครับ กด Add เลยครับ อ่า ก็จะมีเขาก็จะทำการป้อนรหัสนะครับ อันนี้คือรหัสที่เราต้องทำการเชื่อมต่อกับเราเตอร์เดียวกันนะเท่านั้นนะครับ อ่า next ตัวแอปพลิเคชันก็จะทำการเชื่อมต่อกับตัวเครื่อง ผ่านเราเตอร์เดียวกันนะครับผม เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทำการเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนะครับผม อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าตาของตัวแอปนะครับผม ก็จะบอกอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันเป็นจุดๆนะครับ ตรงนี้ก็จะบอกการทำงานของตัว คอมเพรสเซอร์นะครับ ก็คือความเร็วนะครับผมอยู่ที่ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับผม ถัดมาตรงนี้ก็คือ ความแรงของพัดลมนะครับผม ตรงนี้เราสามารถปรับตั้ง อุณหภูมิ temp set ได้นะครับผม ก็คือตรงนี้องศานะครับ สูงสุดที่ สี่สิบ องศา ต่ำสุดที่ สิบแปด องศานะครับผม อันนี้ก็จะเป็นอุณหภูมิ ของสระว่ายน้ำนะครับผม ด้านล่างก็จะเป็นอุณหภูมิของการที่เราเซตไว้นะครับ ว่าจะให้อยู่ที่ กี่องศา ถัดมานะครับผม ตรงนี้กดหนึ่งครั้งก็จะเป็นโหมดพัดลมนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนนะครับผม ก็จะมีโหมดอยู่สามโหมดนะครับผม Silent Perfect แล้วก็ Turbo นะครับผม Turbo นี่คือความเร็วสูงสุดนะครับผม ก็เป็นโหมด Perfect ก็คือเบอร์กลางนั่นเองนะครับผม หรือเบอร์พัดลมเบอร์สองนะครับผม ถัดมา Silent ก็คือโหมดเงียบ ก็เปรียบเสมือนเป็นพัดลมเบอร์หนึ่งแล้วกันนะครับ ถัดมาก็จะเป็นโหมดนะครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็นโหมด auto นะครับ ถ้าเราตั้งค่า อยู่ที่ สามสิบห้า นะครับผม สมมติเราตั้งค่าไว้ที่ สามสิบห้า อุณหภูมิ สามสิบห้า องศาเซลเซียส ไม่ว่าอากาศจะร้อน หรือเย็นแค่ไหนนะครับผม ตัวเครื่องก็จะปรับการทำงานอยู่ที่ สามสิบห้า ให้อัตโนมัตินะครับผม ต่อมาเป็นโหมดทำความร้อนนะครับผม ก็คือทำให้น้ำอุ่นเองนะครับผม ต่ำสุดนะครับผม สิบแปด สูงสุดที่ สี่สิบ นะครับ ถัดมาก็คือโหมดคูลนะครับผม คือโหมดทำความเย็นนะครับผมสำหรับสระว่ายน้ำ นะครับผม สามารถตั้งสุดที่ สิบสอง องศานะครับผม สูงสุดที่ สามสิบ องศา ครับผม อ่า ถัดมานะครับ โหมดการตั้งเวลา ทำการแอดนะครับ ก็คือการตั้งเวลาเป็นการตั้งเวลาล่วงหน้า ภายในสัปดาห์นั้นเท่านั้นไม่สามารถตั้งเป็นเดือนได้นะครับผม จะทำการซ้ำไปเรื่อยๆนะครับ สมมติกรณีผมจะตั้งเวลาที่ ให้ตัวเครื่องเปิด แปดโมงเช้านะครับ แปดโมงครึ่ง ของวันจันทร์อ่าผมจะทำการตั้ง อันนี้สามารถเลือกวันได้นะครับ ของวันจันทร์ ผมก็ติ๊กวันจันทร์นะครับผม ถัดมาเปิดนะครับผม ตัวนี้ เป็นสวิตช์นะครับผม ผมจะตั้งเปิดไว้นะครับ on นะครับผม อันนี้พัดลมนะครับผม ผมจะให้พัดลมเบอร์สูงสุดนะครับ power ทำการ save นะครับ ตรงนี้จะเป็นการตั้งเวลา แปดโมงครึ่ง ของวันจันทร์ก็คือทำให้เครื่องเปิดนะครับผม เราจะมา add เวลาปิดกันนะครับ ผมตั้งเปิดเมื่อกี้ใช่ไหมครับผมจะปิดในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา สามสิบนาทีนะครับผม เมื่อกี้เปิดวันจันทร์ใช่ไหมครับผมจะปิดให้ปิดวันศุกร์นะครับผมผมจะให้ทำอาทิตย์หนึ่งซ้ำๆไปเรื่อยๆนะครับ อ่า switch off นะครับผม ให้ตัวเครื่องปิดนะครับ อ่ะเปิดตัวนี้ด้วย เลือกพัดลมนะครับผมผมจะให้เบอร์พัดลมสูงสุดนะครับ ทำการ save นะครับผมการตั้งเวลานะครับก็คือเป็นการตั้งเวลาซ้ำ หรือวนซ้ำของอาทิตย์นั้นๆไม่สามารถตั้งเวลาเป็นเดือนหรือล่วงหน้าได้เป็นปีๆนะครับผมได้เฉพาะแค่อาทิตย์นั้นเท่านั้นนะครับ การทำงานเปิดปิดนะครับผมจะสั่งการทำงานปิดของตัวเครื่องนะครับ กดปุ่มปิดหนึ่งครั้งนะครับยืนยันนะครับผม อ่ะ ตัวเครื่องก็จะปิดนะครับผม อ่ะทำการเปิดของตัวเครื่องนะครับ กดที่แอปอีกหนึ่งรอบนะครับผม อ่ะ ยืนยัน ตัวเครื่องก็จะติดทันทีนะครับ หลักก็มีเพียงเท่านี้ครับผมการใช้งานแอปพลิเคชัน หากท่านใดมีคำถามเพิ่มเติม สามารถติดต่อสอบถามทาง เจ ไฟ หรือช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ